Vector Logo Illustrator เทคนิคออกแบบโลโก้ง่ายๆ EP 23 นะครับ เราก็มาเริ่มต้นจากการใช้เครื่องมือ Ellipse Tool นะครับ กด Shift ค้างไว้เลือกสร้างวงกลมมาวงหนึ่งนะครับ สักประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับพี่ก็จะทำการเลือกวงกลมวงนี้ไว้แล้วก็กด Shift กับ Alternate ค้างไว้นะครับ มือขวาก็กดเมาส์ซ้ายดึงลากวงกลมอีกวงหนึ่งเป็นการ Copy นะครับ ดึงลากมาให้เป็นสักประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกทั้งสองวงกลมแบบนี้นะครับ จากนั้นก็มาที่คำว่า Windows มาที่คำว่า Pathfinder ที่ต้องการส่วนเดียวก็คือส่วนนี้ วงกลมวงนี้จะถูกตัดให้เหลือส่วนเดียวคือส่วนนี้นะครับ เราก็มาที่ Pathfinder มาเลือกคำว่า Minus Front เนี่ยครับมันก็จะถูกตัดเหลือแค่นี้นะครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะมาที่เครื่องมือสร้างวงกลมอีกนะครับ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ พี่จะเลือกสร้างวงกลมที่ 200 พิกเซล ความกว้าง 200 ความสูงก็ 200 พิกเซล กดโอเค จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า artboard อันนี้จะมีพื้นหรือไม่มีก็แล้วแต่นะครับ เพราะในที่สุดแล้วเดี๋ยวก็ต้องลบทิ้งนะครับ เมื่อได้ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็เลือกนะครับ มาเลือกอันนี้เอาไว้นะครับ พี่จะขยับมานิดหนึ่งแบบนี้ จากนั้นนะครับ นี่ก็จะมาที่เครื่องมือ Rotate Tool มาหาจุดกึ่งกลางของตรงนี้นะครับคำว่า Center พอขึ้นคำว่า Center เราก็ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงคำว่า Angle เนี่ยนะครับป้อนค่า 90 องศา ตรงนี้ต้องติ๊ก Preview ด้วยนะครับ มันจะได้เห็นว่า 90 องศามันหมุนยังไงนะครับ จากนั้นเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็กด Copy แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ Ctrl D แล้วก็ Ctrl D แบบนี้ เราก็จะได้โลโก้ที่เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้พี่จะลบข้างในออก ส่วนตรงนี้พี่เลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า Object นะครับแล้วเลือกคำว่า Expand นะครับ จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนสีกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ออกแบบโลโก้ Vector Logo Illustrator เทคนิคออกแบบโลโก้ง่ายๆ EP 23 นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นการสนับสนุนyura555เลยนะครับ ขอบคุณครับ